สวัสดีจ้าเพื่อนๆทับทิมมานะจ้าวันนี้ทับทิมจะพามาอัปเดตลูกออสลูกกบอะค่ะที่เพาะเอาไว้ อันนี้เดี๋ยวให้ดูพ่อพันธุ์ นี่ อันนี้เป็นพ่อพันธุ์นะคะ พ่อพันธุ์กบ เราเอามา ทำเองอะค่ะเอามาผสมเองแต่ก็ได้พอสมควรได้ดีอยู่ค่ะทำครั้งแรกอะค่ะเลี้ยงครั้งแรกก็เลยอยาก ลองทำดู นี่แม่พันธุ์นะคะต้องแยกกันนะคะเพราะว่า เอ่อ เวลาผสมพันธุ์นะคะต้องแยกก่อนจะผสมพันธุ์เราต้องให้แยกกันอยู่นะคะมันจะได้ นะนิดนึง เขาว่าอย่างนั้นทับทิมก็ไม่แน่ใจนะคะแต่ว่าเขาให้แยกก็ต้องตามเขาไปค่ะนี่เป็น กบ ตอน กี่วันนะเนี่ยหนึ่งเดือน กับอีกสิบวันนะคะลูกกบที่เป็นขาเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่ค่ะตัวเท่านิ้วโป้งค่ะ เท่านี้ นิ้วโป้ง นี่ค่ะอันนี้สี่ร้อยอันนี้ห้าร้อยตัวนะคะลงไว้ห้าร้อยตัวค่ะ นี่นะคะแล้วก็เดี๋ยวไปดูอีกฝั่งหนึ่งเราจะมีตอนนี้มีอยู่สามบ่อนะคะ มีสามบ่อแล้วก็อืม ไม่เท่ากันนะคะตัวบ่อนู้นที่ลงเมื่อกี้นี้ ขึ้น เป็นตัวใหม่นะคะนี่นี่นี่อยู่นี่อยู่ฝั่งนี้นี่ค่ะนี่ยังเกาะอยู่เลยอันนี้ยังมียังมีหางนะคะ ข้างล่างเนี่ยยังมีอีกประมาณ ห้าหกร้อยตัวได้ค่ะตรงนี้นะคะอันนี้คือที่ผสมเองนะ อันนู้นห้าร้อยตัวแยกแล้วอันนี้ยังมีหางอยู่ก็ห้าหกร้อยตัวตรงนี้ค่ะ แล้วก็ นี่ค่ะเป็นกระชังบกนะคะ เราจะเลี้ยงโดยกระชังบกค่ะนี่ค่ะอันนี้มีเป็นหกร้อยห้าสิบตัวค่ะ เปลี่ยนน้ำทุกวันนะคะเห็นไหมคะน้ำจะใสนี่เป็นอาหารอาหารนี้แหละค่ะที่กินไม่หมดเนี่ยเราจะต้องเอาออกค่ะ เพราะว่าทำให้น้ำไม่เน่าไม่เสียแล้วก็กบมันจะได้โตเร็วนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็ประมาณนิ้วก้อย นิ้วโป้งนิ้วชี้ได้ค่ะปลายนิ้วชี้ได้ประมาณนี้ค่ะ อันนี้ลงหลังนะคะลงเมื่อวันที่ยี่สิบสามที่ผ่านมา ไม่กี่วันเองอะค่ะนี่ นี่ค่ะเป็นกระจุกเลยค่ะ นี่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 อยู่นี่ค่ะ ทดลองดูนะคะเพื่อนๆว่าจะ เป็นยังไงบ้างค่ะก็อยากเลี้ยงดูอะค่ะกบ มีอะไรก็ทำค่ะตอนนี้ก็ เรื่อยๆนะคะ สบายใจก็ทำ <laughs> คือเราอยู่บ้านนะคะแล้วก็ ทำไปเรื่อยๆค่ะอันไหนดีเราก็ทำไป อย่างนั้นแหละค่ะ นี่อุ้ยเหมือนเห็บเลยนะคะแต่จริงๆเป็นกบนะคะ เหมือนตัวเห็บเลยอะ เล็กๆๆๆๆ ใส่น้ำนิดหน่อย ใส่น้ำไม่เต็มนะคะเพื่อนๆ ถ้าน้ำเยอะอะ มันจะจมน้ำ กบนี่มันโตแล้วค่ะ เนี่ยค่ะ มันจะมีที่เหลืออยู่แบบเนี้ย มันจะแห้งเห็นไหมคะ อืม เนี่ยค่ะ มันจะแห้ง เราก็จะแบบให้อยู่แห้งๆด้วย มันเป็นครึ่งน้ำครึ่งบกไง เนี่ย เราก็จะไปอยู่ในน้ำ อันนี้เป็นกระชังบกเราไม่ต้องทำ เราซื้อมาเลยค่ะ เนี่ยค่ะ เขามีขายโดยทั่วไปนะคะ ใน ในเฟซ ใน ใน เนี่ยค่ะ สั่งซื้อได้เลย นี่นะคะ มันจะเป็นแบบนี้ค่ะ ตอนที่มันเริ่มไต่ขาเรา เราต้องเอาอะไรมาให้มันขึ้นไปยืนนะคะ เพราะว่ามันจะได้ไปเกาะไว้เวลาที่ขามันโผล่อะค่ะ มันจะได้ไปเกาะเอาไว้ แล้วก็เราก็จะได้เห็นด้วยว่ามันออกขาเยอะหรือยัง สองก็คือมันจะไม่จมน้ำอะค่ะ กบที่เป็นตัวเต็มวัยแล้วมันจะไม่จมน้ำ เนี่ยค่ะ พอ พอมันขึ้นเยอะๆแล้วเราก็ค่อยแยก แยกมาอยู่แบบนี้ค่ะ แต่ถ้ายังเป็นลูกออสอยู่เราก็จะไว้อย่างนี้ก่อนนะคะ เพื่อนๆ ค่ะ
ลวกหอมกระเทียมเลย ทำผัดไก่อีก
ผัด
แล้วก็ซื้อไอ้นั่นนะเออมันหอยมาขวด
น้ำมันหอย จ้ะ แม่ใช้ซื้อของค่ะ <laughs> นี่ค่ะคุณแม่ ค่ะ นี่ค่ะ มาดูวันนี้พามาดูกบก่อนนะคะ ตอนนี้ก็ จะอัปเดตกบให้ดูเรื่อยๆนะคะ ตอนนี้ยังเล็กอยู่ แล้วก็จะโตเรื่อยๆเรื่อยๆ ทับทิมจะลองอัปเดตให้ดูเรื่อยๆค่ะ เลี้ยงไม่ยากค่ะ เลี้ยงให้เป็นแบบธรรมชาติมากค่ะ เนี่ยค่ะ จะไม่ให้น้ำเยอะ เนี่ยค่ะ สองวันพอน้ำสกปรกแล้วก็เอาน้ำออก ก็ใส่น้ำเข้าไป ให้อาหารพอดี อันนี้เป็น เป็นกบที่ผสมเองทั้งหมดนะคะ จากพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะคะ ครั้งแรกค่ะ ก็เนี่ยค่ะ ได้เลยค่ะ <laughs> โอเคนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวยังไงทับทิมค่อยอัปเดตให้ดูใหม่เนาะ ยังไงก็ ฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่ง กดแชร์ กดอะไรก็ได้ค่ะ ที่กดแล้วมันเจอทับทิมอะค่ะ นะคะ โอเคค่ะ คิดถึงนะคะเพื่อนๆ สวัสดีจ้า